นี่ปลากระสงนะฮะ ชื่อท้องถิ่นอีจนหรือกระจนนะฮะ หายากในแม่น้ำมูล คล้ายปลาช่อนแต่ลำตัวป้อมกว่า นะหัวและตาเล็ก นี่ครับปลากระสง โอ้โหเต็มเลยเนี่ย ลายมันแปลกๆครับเนี่ย โอ้นี่เต็มเลยครับ ปลากระสง โอ้โหมีซ่อนอยู่ตรงนู้นอีกครับ ดูไกลๆแล้วเหมือนงูเนี่ย ผมเจอเนี่ยมันต้องเห็นหัวนึกว่างูแน่ๆ ปลากระสง เฮ้ยตาตลกดี ปลากระสง